ไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่อร่อย จนรอบเนี้ยอร่อยสุด อร่อยสุดจริง ๆ มันแบบนัวเลิศจริงขนาดแบบลกวัวเขาเรียกอะไรนะภาษาอีสานหนองงัวหนองงัวลกงัวมันออกมาใหม่ ๆ ก็ยังกินค่ะ เขามาออมเออออมน้องงัวโอ๊ยเจ็บแต่ว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้ไม่น่าสดนะคะ ไม่น่าสดค่ะ วันนี้ก็คือแต่งตัวแบบอ๋ออ๋ออย่างนี้เลยอยู่บ้าน แต่งหน้าอย่างนี้เลย แต่งผมอย่างนี้เลยอยู่บ้านใช่จ้ะก็คือเพิ่งทำคลิปเห่อกระเป๋าใหม่ไปนะคะ ทุกคนก็คือดีใจมาก ตอนนี้ก็เลยอ่ะเห่อกระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวเนยจะมาทำขนมจีนน้ำยาวันนี้คือหิวมาก ตอนนี้หิวมาก ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน แล้วก็นั่นแหละเป็นกำลังใจให้สันด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมจีนน้ำยาแอบแอบไว้รอผู้ชายนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้ว กับข้าวมื้อแรกของวันพี่สาวดิฉันตักมาเยอะ จะไม่มีการแบบทำโซตักมาเยอะๆ แล้วก็กินไม่หมดนะคะ ไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกทีอะเวลาทำคลิปมันต้องแบบตักเวอร์ๆตักเยอะๆ แต่เฮียถ้าตักมาแล้วกินไม่หมดเสียดายรสชาติมันเปลี่ยนทุกคน แล้วเนยก็ไม่มีผักอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วเนยก็ไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ก็กินเท่าที่มีแล้วกัน เออ มีรายการไหนช่องไหนที่เขาทำคลิปกินแล้วแบบเป็นแบบฉันไหมคือแบบจำเกิดเกินพี่สาว เออ รับรองว่าอร่อยเลิศมากดิฉันก็คือแบบความนัวความไรปลากระปงปลากระป๋องฉันก็ใส่ด้วยนะเลิศเกิน อืมเลิศมาก เผ็ดแซ่บซีดกีสลบค่ะอยากกินขนมจีนแบบนานมาก แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีทุกคน และที่สำคัญเลยอะพยายามทำน้ำยาขนมจีนหลายรอบแล้ว คือไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่อร่อย จนรอบเนี้ยอร่อยสุด อร่อยสุดจริง ๆ มันแบบนัวเลิศจริง ๆ แบบ ดีใจที่ในที่สุดดิฉันก็ทำน้ำยาขนมจีนแซ่บสักที อืม อืม คือความทำคลิปแล้วก็จะมีถาดข้างล่าง เวลากินค้างแล้วก็จะชน อืม แล้วมันก็จะความหดจะกองปะที่นี่ในชอบอันนี้มากเลยอะเวลาในไปกินขนมจีน เวลาในไปเที่ยวงานประจำปีเนาะ อุดรก็จะเป็นงานทุ่งอะไรเงี้ย ดิฉันก็จะชอบไปกินแบบเขาเรียกไงนะ ผักดองอะใส่ผักดองเข้าไปด้วยมันอร่อย ถึงแม้ว่ารสชาติน้ำยาขนมจีนจะไม่อร่อย แต่ว่าเวลาไปกินแบบงานทุ่งสีเมือง งานประจำปีเงี้ย มันอร่อยอะมันได้ feel อะถึงแม้เขาทำไม่อร่อยแต่ว่ามัน feel อะบรรยากาศมันได้ อืมใช่ตาเด้ อืม อืม นี่คือคนสะใจมาก ตอนนี้จะไม่ใช่บ่ายสามจะสี่โมงแล้วเหรอทุกคนในเพิ่งได้กินข้าว มีคนคอมเมนต์ถามเลยว่าทำไมกินเท่าไหร่แล้วก็ไม่อ้วนทำยังไงถึงไม่อ้วน พี่สาวฉันอ้วนค่ะ ฉันน้ำหนักเกือบจะหกสิบแล้ว แต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูแบบบางมุมมันอาจจะดูผอมอะไรเงี้ย แต่ที่จริงฉันอ้วน หรือว่าฉันไม่ค่อยกินข้าววะนี่แหละเนยกินข้าวแบบว่าสตาร์ทเริ่มวันก็คือบ่ายสองพี่สาวบ่ายสองแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็ไม่กินข้าวกินนะแบบว่า กินเป็นผลไม้แทนอะไรเงี้ย ช่วงนี้เนี่ยจะกินผลไม้แทนข้าวเย็นนะคะ ทุกคน เพราะว่ากระซิบนิดนึง เดือนกุมภาพันธ์ทุกคนเนยจะกลับไทยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะดิฉันก็อยาก firm หุ่น firm อะไรเผื่อแบบไปใส่บิกินงกินนี่เล่นน้ำทะลงทะเล เอออืมดิฉันก็เลยจะฟิตหุ่นสักนิดนึงนะคะ อืม อืม กุมภาพันธ์ทุกคนเจอกันค่ะดิฉันกลับไทยค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน แต่รู้ว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าอเล็กเขียนข้อความมาวันนี้ว่านางไปขอแบบเขาเรียกอะไรนะ นางไปขอ holiday ไปขอวันหยุดกับเจ้านายได้แล้ว นางก็เลยว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวเราจะจองตั๋วกลับไทยกันนะที่รักว่าซานเออ ก็แอบดีใจแต่อีกปัญหาหนึ่งของดิฉันตอนนี้คือ โรงเรียนของเนยเขาจะให้เนยหยุดไหม เพราะว่าเนยจะไปก่อนอเล็กสองอาทิตย์ ดิฉันจะไปบินกลับประเทศไทยก่อนอเล็กสองอาทิตย์เพื่ออะไร เพราะว่าเนยจะไปผ่าตัดตาที่พวกเธออะซอมแรมฉันอะตาเป็นอะไรตาเป็นอะไรเนี่ย ตาฉันเป็นต้อเนี่ย ฉันก็คือนัดกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปแล้ว ก็อาจจะมีแบบเนี่ยอาจจะบินไปก่อนเพื่อไปแบบผ่าตัดตานะคะ ผ่าตัดตาดูน่ากลัวเกินพี่สาว นั่นแหละกับช่วงกุมภานะคะ ถ้าใครอยากจะติดต่องานหรือว่าอะไรยังไงก็คือติดต่อมาได้นะคะกุมภานะคะกลับนะคะอยู่ประมาณคุณเนยน่าจะอยู่เกือบเดือนเลยนะ เพราะว่าอเล็กอเล็กกลับไทยสองอาทิตย์เนยกลับก่อนสองอาทิตย์ก็เป็นเดือนหนึ่งพอดี <laughs> คิดว่านะอืม อืม แล้วลูกชิ้นคืออร่อยมาก เป็นลูกชิ้นที่คนไทยที่รู้จักกันนะคะ เขาขายเขาทำอร่อยมาก เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ อืม มีใครเคยเป็นแบบเนยไหมแบบ ตอนแรกหิวข้าวมาก ตอนที่เนยแบบเริ่มทำน้ำยาขนมจีนอะเนยหิวข้าวมากแบบหิวแบบไส้จะขาดอะแต่พอแบบทำไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะมันผ่านไปมันมันไม่หิวแล้วอะมันผ่านจุดที่มันหิวมาแล้ว แล้วตอนนี้เนยไม่ได้หิวมากเลยเนยแบบทำไมไม่หิววะอืมงงตอนนั้นคือหิวมาก แต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้วไม่หิวค่ะ แล้วก็คือทำเยอะมากพี่สาวฉันทำเยอะมากเต็มหม้อฉันก็ยังคิดอยู่ว่าฉันจะทำยังไง ฉันจะกินยังไงให้มันหมดอยู่คนเดียวอเล็กก็คงไม่กินแน่นอนเพราะว่ามันอาจจะเผ็ดไปสำหรับอเล็กแต่สำหรับเนยไม่เผ็ดนะอืม สีมันอาจจะเผ็ดนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นพริกแกงแดงอ่ะ มันไม่เผ็ด อืมมันเป็นสีเฉยๆและอีกอย่างที่เนยคิดว่าอเล็กจะไม่กินอ่ะ เพราะว่านางไม่กินตีนไก่ นางบอกมันน่าสงสารเขาแค่พูดไปงั้นแหละเขาไม่ได้สงสารหรอกเขาขี้เดียจ <laughs> อืมคือฝรั่งหรือคนที่นี่นะคะเขาไม่ค่อยนิยมกินแบบอะไรแปลกๆเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ย อย่างเช่นเครื่องในหมูเครื่องในไก่หรืออะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยกิน อืมเครื่องในที่มีแบบขายตามซูเปอร์ก็จะเป็นตับแล้วก็หัวใจแค่นั้นเท่าที่เนยเห็นนะ พวกไส้พวกเจียงจี้หรืออะไรเงี้ยไม่มีเขาทิ้งหมดเสียดายอ่ะก็คือประเทศไทยมันกินหมดไงเข้าใจไหมพี่สั่งขนาดแบบลกวัวเขาเรียกอะไรนะภาษาอีสานน่องงัวน่องงัวลกงัวมันออกมาใหม่ๆก็ยังกินค่ะตีนงัวเด็กน้อยเขาเรียกไง <laughs> ตีนงัวเด็กน้อยตีนงัวน้อยจังเสียงัวน้อยออกลูกใหม่ๆเงี้ยหล่อนก็ไปเอามากินค่ะแล้วแซ่บด้วยฉันก็เคยกิน <laughs> ฉันก็กินเด้น้องงัวนี่ฉันมักแห้งฉันก็ชอบนะน้องงัวเอามาแบบเขามาออมเออออมน้องงัวโอ้ยแซ่บแต่ว่าถ้าพูดให้ฝรั่งฟังว่าโอ้ยเอาน้องงัวส่วนไหนของงัวอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยฝรั่งตกใจนะคะหรือว่าคนไทยบางคนยังตกใจนะคะเนยคิดว่าอ่อมน้องงัวหรือกินลกงัวเนี่ยน่าจะเป็นแค่ภาคอีสานหรือเปล่าเนยไม่รู้น่าจะเป็นแค่คนอีสานนะกินนะอ่อมน้องงัวแต่ฉันอู้ฉันมักมากตอนฉันเป็นเด็กน้อยอะฉันชอบไปดู คือภาคอีสานมันแบบมันกินไปหมดอะทุกคนเออว่ายังไงเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแตะกอนสมัยแตะกอนมันแห้งมันแล้งอืมมันแห้งมันแล้งก็ต้องกินมันมันก็เป็นการดำรงชีวิตอีกแบบหนึ่งนะทุกคนอืมเรากินหรือไม่กินเราก็ไม่ต้องไปบูลลี่คนอื่นนะคะคุณได้เบาดักไว้อย่าเขาบูลลี่อืมมาบูลลี่นะคะฉันบูลลี่กลับนะคะมาว่าฉันเออ อืม แต่เนยดีอย่างหนึ่งคืออเล็กเขาไม่แบบเขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับอาหารการกินของเนยจะกินอะไรก็กินจะสแต็กแดกตับอะไรก็กินไปไม่ต้องมายากคือเธอทำกินเองเธอก็กินแต่ว่าอย่ามาบังคับให้ฉันกินด้วยอะไรเงี้ยนางจะเป็นแบบนี้คือไม่ได้มีปัญหากับการกินซึ่งใครที่แบบบางคนมีมีสามีฝรั่งมีแฟนฝรั่งเงี้ยทุกคนเป็นปัญหานะเขาไม่ให้เอามากินเลยเขาไม่ให้เข้าบ้านมากินเลยอะไรเงี้ยคือเขาไม่เอาเลยบางคนอะบางบ้านอะมีปัญหาจริงหรือฝรั่งบางคนไม่กินข้าวอะไรเงี้ยเขาไม่กินข้าวเนี่ยอย่างตาของอเล็กก็คือไม่กินข้าวก็คือเออเนยจะเล่าให้ฟังก็คือเนยจะกลับเนยจะกลับประเทศไทยเดือนกุมภาใช่ไหมแล้วเนยขออเล็กกลับกลับก่อนสองอาทิตย์แล้วอเล็กคือเศร้ามากแล้วนางคืองอแงมากคือนางอ่ะไม่อยากให้แบบไม่อยากห่างกันชีวิตนี้คืออย่าห่างเลยค่ะคือไอ้พ่อหนุ่มคลั่งรักของจริงผัวดิฉันก็คือเธอจะกลับก่อนสองอาทิตย์ได้หรอเมื่อปีที่แล้วกลับก่อนอาทิตย์เดียวฉันเกือบตายอะไรอย่างเงี้ยแบบเออฉันเกือบอยู่ไม่ได้ฉันคิดถึงเธอมากนู่นนั่นนี่แต่ว่าเนยก็บอกว่าที่รักเออเออ เออ โอ้ยเออบันหนึ่งเขาเลยรู้ว่าเราเป็นคนที่ไหนเขาเลยรู้เลยว่าเราเป็นคนภาคไหนภาคกรุงเทพแน่นอนเลยอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากเออบันหนึ่งอื นางก็บอกเอออาทิตย์เดียวอ่ะฉันก็เกือบตายแล้วนะเธอจะกลับก่อนสองอาทิตย์เหรอนู่นนั่นนี่เนยก็บอกว่าที่รักฉันก็ไม่ได้อยากกลับก่อนหรอกแต่ว่าฉันก็ต้องไปผ่าตัดตาไงทุกคนก็คือการที่เราจะไปผ่าตัดตาทุกคนเราต้องเข้าไปเช็คกับคุณหมอก่อนว่าเธอทำได้ไหมไม่ใช่ว่าโบโบเบเบ้ไปบินไปไปเลยนู่นนั่นนี่คือมันต้องมีขั้นตอนของมันนะคะก็คือเราต้องไปเช็คตาก่อนว่ามันผ่าตัดได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพอไปเช็คเสร็จได้วันแล้วเขาก็จะให้วันผ่าตัดพอผ่าตัดแล้วมันก็จะมีวันพักฟื้นมีแบบตัดมงตัดไหมใช่ไหมล่ะถ้าสมมติว่ากรณีที่เราจะตัดไหมก็ต้องรอเจ็ดวันนู่นนั่นนี่ไปเช็คตาไป consult หรืออะไรต่างๆแล้วเนยก็บอกอเล็กว่าถ้าสมมติว่าเธอกลับด้วยสองอาทิตย์เธอมันจะสูญเปล่าเลยนะเนยว่าถ้าอยากไปพร้อมกันไปได้แต่ว่าเป้าหมายของเนยรอบนี้ก็คือเนยจะไปผ่าตัดตาเนยนะคะเพราะว่าหมอที่เยอรมันเขาไม่ยอมทำให้เขาบอกว่ามันเล็กเกินไปเพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ตาเราจะกลับมาแต่สำหรับเนยที่เนยตัดสินใจไปผ่าตัดก็คือประเทศไทยเนยคิดไว้ว่าเนยจะไปผ่ากับโรงพยาบาลยันฮีนะคะทุกคนแล้วก็ผ้าเนยผ่ามาอย่างเงี้ยเนยรู้สึกว่าตาเขาเรียกอะไรนะต้อตาไม่เป็นสองข้างนะอันนี้คือมันมันมันกินเข้าไปข้างนี้คือชัดข้างเนี้ยเหมือนเริ่มเริ่มจะเป็นเหลืองๆเป็นเป็นสีเหลืองๆละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นต่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเนยมาอยู่ตั้งแต่เนยมาอยู่เยอรมันนะเนยไม่เคยได้เจอแดดเจอลมเจอฝนเว้ยเนยแบบว่าถ้าสมมติไปข้างนอกเงี้ยก็ขี่รถยนต์ขับรถยนต์ไปเงี้ยใช่ไหมทุกคนคือตามันก็เลยแบบไม่ได้มีอาการกำเริบขึ้นเยอะแต่ถ้าตอนเนยอยู่ไทยเนยก็แบบโอ้โหแว้นมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เป็นจำนวนมากอะไรเงี้ยเนยก็เลยแบบเอองั้นไปผ่าตัดมาแล้วก็รักษาเอาแบบพยายามหยอดตาออกไปข้างนอกก็ใส่แว่นตรงแว่นตาอย่าให้ตามันโดนลมโดนฝนหรือว่าใช้งานตาเราเยอะเกินไปอาจจะมีการตัดวงตัดแว่นด้วยอะไรเงี้ยเนยก็เลยเออแล้วก็มันทำให้บุคลิกภาพเนยไม่ดีอ่ะทุกคนบางคนอาจจะบอกว่ามันมองไม่เห็นนะตาพี่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้ไงมันอยู่กับเราตาของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเวลาเลยมองหน้าคนอื่นเนยก็เขินอายทุกคนเนยก็เลยเอองั้นเดี๋ยวตัดสินใจไปผ่าตัดแล้วกันอะไรเงี้ยเนยก็เลยบอกอเล็กว่าเนยต้องไปก่อนสองอาทิตย์เพราะว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องรอแบบเช็คตาอีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมทุกคนถ้าสมมุติว่าเล็กไปพร้อมกันกับเนยอ่ะคือต้องได้นั่งอยู่เฉยๆอ่ะเพราะว่าตาปิดข้างหนึ่งทำอะไรได้อ่ะพาไปเที่ยวไหนอ่ะมันไปไม่ได้มันก็ต้องนอนพักนอนอะไรอยู่บ้านใช่ไหมล่ะเนยก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอต้องรอไปหลังฉันสองอาทิตย์ไม่งั้น holiday ของเธอจะกลายเป็นเท่ากับการนอนอยู่บ้านเฉยๆมันจะเป็นการน่าเบื่อเพราะว่าเขาไปประเทศไทยเขาก็อยากไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ใช่ไหมทุกคนเนยก็เลยเออให้ให้ไปให้นางมาทีหลังแล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญอย่านะพวกหล่อนอย่าไปคอมเมนต์บอกนางนะเก็บความลับเราเป็นเพื่อนกันสัญญาก่อนเราเป็นเพื่อนกันก็คือเนยจะไปทำแบบฉีดนู่นฉีดนี่นิดนึงไม่ไม่ได้แบบเชิงศัลยกรรมนะทุกคนแต่ว่าจะไปฉีดนู่นนั่นนี่คืออเล็กอะเขาไม่อยากให้เนยฉีดหน้าเลยตั้งแต่แบบฉีดฟิลเลอร์หรือหน้าพงหน้าผากอะไรเงี้ยคือเขาไม่อยากให้ฉีดเลยเขาบอกว่าเธอสวยอยู่สวยอยู่แล้วที่รักเธอสวยแบบแบบของเธอแต่ว่าเข้าใจผู้หญิงไหมเข้าใจผู้หญิงแบบเฮาไหมเฮาก็ต้องแบบว่าอยากสวยอยากเป๊ะอยากเชยอยากเวอร์ฉันก็แบบความสวยมันหลอกกันไม่ได้เออเธอจะให้ฉันสวยตอนไหนถ้าไม่ให้ฉันสวยตอนนี้เนยก็เลยแบบอยากไปฉีดแบบเออรอยอะไรเงี้ยก็คือฉีดใต้ตรงใต้ตาฉีดหน้าลงหน้าเรียวอะไรก็ว่าไปก็คืออยากไปทำก็คือจะแอบผู้ชายไปทำด้วยเพราะว่าปีที่แล้วฉันก็ทำ <laughs> แล้วผู้ชายจับไม่ได้ค่ะอเล็กเป็นคนที่บอกว่าไม่ชอบไม่ฉีดนู่นฉีดนี่จริง แต่ว่าทำมาแล้วดูไม่ออกค่ะ ไม่รู้ว่ามันเขาทำแบบธรรมชาติหรือว่ามันหรือหรือเขาดูไม่ออก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปฉีดปากมาหนึ่งซีซีมันมันเพเยอเวอร์มากเลยนะทุกคนมันแบบมันจือลื้อมากเลยนะจือแบบมันใหญ่จริงๆอะถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าใครที่เคยเห็นคนทำศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ยน่าจะดูออกแต่ว่าอะไรคือไม่ได้ท้วงไม่เคยท้วงใช่เลยค่ะว่าฉันทำอันนี้มาทำทำนงทำหน้าหรือว่าฉีดอะไรมาคือผู้ชายดูไม่ออก นี่ทุกคนนี่ไงที่เนยบอกว่าเนยเพิ่งได้กระเป๋าใหม่เพิ่งทำคลิปเห่อไปนะคะใครอยากรู้ว่าเนยซื้อกระเป๋าอะไรเป็นอะไรยังไง detail ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปเห่อกระเป๋าของเนยเข้าไปดูได้นะอืมเออเป็นยังไงคือเมาส์มอยเกินวันเนี้ยเมาส์มอยเกินเรื่องไร้สาระเกินวันเนี้ยมันผมมาแพ้วอะไรก็คือเออพอละก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้เนยก็ไปแล้วนะมาเมาส์มอยกินข้าวกันเหมือนเดิมเหมือนพี่สาวน้องสาวกินข้าวเพื่อนเธอเธอเพื่อนฉันฉันเพื่อนเธอเหมือนเดิมค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้เนยไปแล้วนะบ๊ายบาย